เหมือนจะไปต่อไม่ได้นะฮะ แสดงว่าต้องให้รถคันนี้ไปทางนู้นเหรอ เดี๋ยวเราไปเหยียบไม้ก่อน เออ ให้มันอันนี้ให้มันน้ำหนักมันลง แล้วก็แอบบี้ไปลูก ดึงมา ได้ไหม เออ ได้แล้ว ทำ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 เพื่ออะไรไม่รู้เลย <laughs> ให้มันมาทางนี้ใช่ไหมมันคงไม่ทำอะไรเราหรอกใช่ไหมฮะ เพื่อนว่าไง มองได้ แต่อย่าชอบ อย่าถูกใจกูนะ <laughs> เพราะมันจะทำให้ใจฉันหวั่นไหว เฮ้ยมันสุดแค่ตรงนี้แล้วอะเพื่อน เอ้า เอ๊ะ หรือว่าเอานี้มันร้อยกับอันนี้วะ เอานี้มันร้อยกับไม้เหรอ ใช่เหรอ ทำได้เหรอ แอบบี้
What are you doing?
เธอกำลังทำอะไรอยู่อะไม่รู้กูก็งงเหมือนกัน อ๋อ นี่มันเอาไปร้อยกับเชือกของหมา แล้วก็ยังไงเนี่ย ฮะทำอะไรอะแอบบี้ ลูก
The string?
เส้นด้ายนั่น เธอ กำลังทำอะไรกับ
What are you doing with the strings?
เส้นด้าย
Stop that.
หยุดมันนะ เฮ้ย เฮ้ย แอบบี้ลูก เดี๋ยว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 แอบบี้ลูกกำลังทำอะไรเนี่ย คงไม่ได้จะฆ่าหมาใช่ไหมแอบบี้ แอบบี้ทำอะไรลูก เอาตะขอนี่ออกไม่ได้ด้วยนะ บังคับเหรอ ฆ่าหมา จริงดิ แล้วให้มันร่วงลงไปนะ แอบบี้ ถ้างั้น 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 ถ้างั้นเรา เราไม่ต้องร้อยคุณหมาก็ได้นะ ใช่ไหม เราไม่ต้องร้อยคุณหมาก็ได้ เราแค่ผลัก เราแค่ผลักรถตกลงไปข้างล่าง ถูกต้องไหม แอบบี้ลูก ลูก เอาตะขอออกมา <laughs> เฮ้ย ทำไมอะเออว่าเพิ่งมาคิดได้ว่าเอารถแม่งร่วงลงลงลงสะพานไปเลยก็ได้นี่หว่า เพราะตรงนี้สะพานมันเปิดอยู่ แล้วคือจะเข็นกลับก็ไม่ได้ด้วยนะ มันบังคับให้เข็นไปข้างหน้าอย่างเดียวอะแล้วก็ดึงตะขอออกไม่ได้ด้วย เฮ้ย ถามจริงเกม เอาจริงอะ
Let
หมาป่ากำลังใช้ชีวิตของมัน
be.
ปล่อยมันไปเถอะ ใช่ อยากจะปล่อยเหมือนกัน แต่คือแบบ คือมัน คือมันแก้ คือมันแก้เชือกไม่ได้ด้วยเว้ยคุณ ผมไม่ทันได้คิดไงว่าเอาไอ้รถนี่มันแม่งตกสะพานได้ สะพานมันเป็นสะพานยกไง โอ้ชิบหายแล้วมันดันไปอย่างเดียวอะมัน มันบังคับว่ะ
What the?
อะไรกัน ฉันเคยบอกเธอแล้วว่ายังไง
What did I tell you?
อ๋อสรุปเดี๋ยวต้องมา เ ธอต้องทำตามฉันบอก
You have to do what I say.
ถ้าเธอไม่ฟัง ฉัน
If you don't listen to me,
ฉัน ก็ช่วยเธอไม่ได้ เข้า
I can't help you.
ใจไหม
You care what's happened to a wolf.
เราจะสนใจไปทำไม
The wolf is yonder, to become
มันวิ่งไปแล้ว และไม่ได้กลายเป็นอาหารอีก
dog fodder. And who freed him from the plank?
แล้ว ใครกันที่ปลดปล่อยมันไป ฮีโร่แอบบี้
Heroic Abby.
ไม่ขอบคุณเลย
Yet not a single word of thanks.
สักคำ Animal Friend อ๋อ เราไม่ได้ฆ่ามัน เราแค่ช่วยมันก็คือเหมือนแบบเป็นการตัดเส้นด้าย ให้มันเป็นอิสระ อ๋อ โอเคแล้วไป คิดว่ากูจะทำบาปกับเกมนี้ซะแล้ว โอ้โห คิดว่าทำไมน้องแม่งโหดจังวะ โอเค โอเค เฮ้ย ถือว่าได้ช่วย อ๋อ แสดงว่าการตัดเส้นด้ายนี่ถือว่าเป็นการปล่อยให้สัตว์เป็นอิสระ เหมือนแบบใครหลายๆคนเป็นอิสระนะเนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้มันปลดล็อก achievement Animal Friend ด้วย เฮ้ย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  แสดงว่าเราจะต้องทำภารกิจได้ภารกิจแล้วเรา ช่วยคนที่เป็นแบบโดนผูกผูกด้ายเหมือนเรา
The trees block Abby with wooden claws,
มีกิ่งไม้ของต้นไม้
but
ขวางแอบบี้อยู่
they're afraid they'll burn their paws.
แต่มันก็น่ากลัว ใช่ไหมเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันวะ เมื่อกี้ผมตาไป <laughs> ตาเหลือบไปมองไอ้ต้นไม้นี่แป๊บนึง เพราะมันขยับได้เมื่อกี้ เฮ้ยมันกระโดดถึงไหมเนี่ย เอ้ยกระโดดฟ้าผ่าอีกอ้าวแล้วเสียง delay อ๋อแต่แต่ไม่ delay ถูกแล้ว เพราะว่าแสงมันมาก่อนเสียง โอเคเดี๋ยวจุดไฟใหม่ก่อน นี่เดี๋ยวไฟดับ
Mud, thunder, and lightning are terrible opponents.
โคลน ฟ้าร้องและฟ้าผ่าเป็นศัตรูที่น่ากลัว
Poor little Abby
แอบบี้น้อย ผู้น่าสงสาร ต้องอดทนกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก
endure some trying.
โดด เดี่ยวอยู่ในโลก
Alone in the world, she runs wildly about,
กว้างเธอวิ่งไปทั่ว ในขณะที่ความเป็น อิสระค่อยๆหมดไป
while the embers of freedom.
เออ แอบบี้
Well, Abby,
โลกนี้ไม่ได้มีแค่กองไฟกับเสียงเพลงหรอกใช่ไหม
all campfires and song, eh?
มันเต็มไปด้วยเสียงเอ่อ
Aye.
เรื่องเลวร้ายมากมาย
Sorry.
จะว่าไปเมื่อกี้เหมือนที่เราช่วยหมาป่าไปเหมือนมันจะเป็นสิ่งที่นอกเหนือจากไอ้คนที่เขาสั่งนะฮะ เหมือนเราไม่ได้ทำตามที่เขาสั่งอ่ะ แล้วเหมือนเขาจะโกรธอยู่นะฮะเมื่อกี้ เดี๋ยวอันนี้ไปปลดข้างหน้า แล้วมีกองไฟข้างหน้าอีกไหมเนี่ย นี่นี่ไล่ให้หมดเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไปเอาไปเอาไฟเพิ่มก่อน อันนี้เราจุดก่อนแล้วกัน อ่า นี่มีไฟเพิ่ม โอเคสวยงาม แอบบี้
Abby, Abby,
แอบบี้เธอไม่ สามารถคลานเข้าไป
no, you can't crawl under anything.
ใน อ่าใต้สิ่งไหนก็ได้หรอกนะ
Very well if that is your strength.
เธอก็รู้ดี แล้วทำไงอ่ะ กระโดดข้ามเหรอ
Ah,
อ่า ฉลาดมาก
clever.
เออ เพราะว่าเราละเราคลานข้ามไม่ได้นะเพราะว่าเขาเรียกไงอ่ะ เออ มันมีเส้นด้าย มันมีเส้นด้ายคอยบังคับเราอยู่อะนะ อ๋อ นี่ไงปีนขึ้นได้ อ๋อ โยนไฟมา <laughs> ฝั่งนี้ให้เราสามารถถือคบไฟไปต่อได้ โอเค ก็นึกว่าโยนไฟมาข้างล่างทำไมวะ แล้วทำไมมันไม่ดับวะ งง เฮ้ย เดี๋ยว อีกแล้ว
This torch is all you've got.
เธอมีเพียงคบเพลิงอันเดียวเท่านั้นนะ โอเค ได้แล้วเพื่อน ใจเย็นนะ จุดเพิ่มก่อน
I've heard tales
ฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าของสิ่งมีชีวิตในป่าพวกนี้ สัตว์ร้ายที่เป็นอันตราย
to no good.
เอ้ย เพิ่งเห็นแมงมุมข้างหลัง ว้าย โอ้ย มีแมงมุมด้วยเหรอเกมนี้ โอ้โห ชิบหายละเฮ้ย แล้วมันจะไปต่อได้เหรอเนี่ยน้อง ไฟมันจะดับเอานะ น้องวิ่งเร็ววิ่งวิ่ง เฮ้ยเฮ้ย ติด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 ใยติดใยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ติดใยเขาเรียกติดติดกิ่งไม้ แต่กิ่งไม้มันมีใยอยู่อะนะ โอเคโอเค วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ทันไหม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  เหมือนจะไม่ทันว่ะ เอ้ย ไม่ทันไม่ทัน ต้องจี้นานกว่านี้ว่ะ ต้องชาร์จ ต้องชาร์จ ต้องชาร์จนานกว่านี้ โอ้โห แล้วมันมีแมงมุมยักษ์ว่ะฮะ ทำไงล่ะทีนี้ กระโดดไปมันจะเร็วขึ้นไหม เฮ้ยเฮ้ยทัน ได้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 อยู่ โอเค นี่นี่ไปทำลายไอ้ อันนี้ก่อน นี่ถอยไปถอยไป โอ้โห ข้างหน้าก็มี แบบ เย้มันมาแล้ว มาแล้ว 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 มันอยู่ในนั้น ขาน่าสะพรึงกลัว
To devour you, catch you in her web.
ของมันพร้อมจะกลืนกินเธอ จับตัวเธอด้วยใยของของมัน แล้วมันขวางทางไว้น่ะ เฮ้ย เหมือนมันจะมาแล้วนะเนี่ย มัน มัน <laughs> มา มาจริงไหมนี่ น้อง ปลา ปลาเขาเรียกไง ปลา ปลาไปไม่ได้แล้วเหรอ เฮ้ย ปลาได้ดิ ปลาได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เหมือนมันจะแพ้ไฟ เราต้องปาไฟใส่มันป่ะ ได้เลย ได้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่นี่ปลาได้ ปลาได้ ปลาได้ เจอกัน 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 เออ เอา มันไม่ มันไม่สะทกสะท้านเลย <laughs> เออ มันไม่เป็นไรเลย <laughs> แล้วมันยืนดักอยู่ตรงนั้นเราทำไงอะทีเนี้ย เฮ้ย คุณผู้ภาค ช่วยด้วย ขอพลังไฟจงสถิตอยู่กับข้า แล้วมันไม่ แล้วมันไม่ขยับจากตรงนั้นด้วยนะ ทำไมอะ ให้มัน ให้มันกินเราแม่งเลยไหม โอ้ย นี่ไงโดนแล้ว โดนแล้ว
Good.
ดีมาก
Fire seems to do the trick.
ไฟเหมือนไฟดูเหมือนจะได้ใช้ ใช้ได้ผลกับมันนะ อ๋อ โอเค ไอ้เนี่ยมันไม่เห็นเป็นอะไรโอเป็นเป็นเป็น
Like your torch
มันไม่ชอบคบไฟของเธอ มันไม่ชอบไม่ชอบปลารัวๆเลยกูอ่ะอืม ไม่ชอบไม่ชอบใช่ไหมไม่ชอบใช่ไหมไม่ใช่ ไปได้แล้วทำได้ดีมากเธอบังคับให้มันล่าถอยไปได้ฉันแนะนำให้หนี เอ่อแนะนำให้หนีโอเคขอแค่ไม่มีตัวอะไรดักดักข้างหน้าโอเคป่ะโอเคป่ะโอ้แล้วเมื่อกี้ก็ปาไฟใส่มันต้องสองสามรอบแม่ง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ทันไหมโอเคทัน แล้วนี้ก็เป็นมันอ่ะ เฮ้ยแล้วมันกลับมาอีกแล้ว อะไรอะไรจะสู้เหรอจะสู้เหรอ อ๋อมันเปิดทางให้แล้วเราต้องรีบวิ่งผ่านไปอย่างนั้นเหรอ ได้เลย เอ้าติดโอ้โหลืมไปเลยว่าแม่งมันมีเส้นด้ายนี้อยู่แล้วทำไงจะให้ผ่านไปได้เราต้องเราต้องไม่ถือคบไฟป่ะใช่เหรอเราต้องปีนข้ามไปเฉยๆเหรอ มันก็มันมันมันไม่ติดจริงๆด้วยเออ บางทีต้นไม้นี่ก็อาจจะมีประโยชน์นะ
Perhaps this tree can be of use.
นั่นว่าแล้วจริงๆด้วย มันไม่ได้อะเดี๋ยวก่อนนะแสดงว่าเราต้องโยนข้ามมาเหรอโยนคบไฟข้ามมา ปะ แต่ไฟเหมือนจะไม่ดับด้วยนะฮะเนี่ยเออว่ะ เนี่ยเดินเข้าไปใกล้มันก็กลัว แล้วเราควรทำไงทีเนี้ยอยู่ตรงนี้ไหม มันจะลงมาไหม ไม่ลงว่ะถ้างั้นเราต้องปาเฮ้ยโอเคเราต้องปาข้ามไปได้ไหมถึงไหม เฮ้ยจ้า โอเค แล้วก็ขึ้นไปไฟไม่ดับด้วยโอเคสวยสุดยอดเพื่อน เยี่ยมไปเลยเออ แล้วก็ไปจุดฝั่งนู้นเร็ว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  โอเค
It's raining.
ฝนกำลังตกมันตกมานานแล้วเพื่อนโอเคแล้วไงต่อวะนี่ อันนี้สับคันโยกขึ้น สับคันโยกลงดิขึ้นอะไรวะ สับไปไหนอ่ะ เอาเงียบกริบเลยเราต้องดึงค้างไว้ป่ะ อ่ะ ดึงค้างไว้ อ้าวมันไม่ค้างให้อะ ไม่มีอะไรมาเลยมันกระโดดข้ามไปไม่ได้อะเนี่ย <laughs> เออมันไกลไปอ่ะ แล้วทำไงทีนี้ข้างล่างมันมีอะไรไหมเรามองไม่เห็นอ่ะ กระโดดข้ามไปเหรอได้เหรอวะถึงเหรอแต่ว่าสับคันโยกนี้มันก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะหรือกระโดดไปจริงอ่ะกระโดดไปจริงเหรอใช่เหรออ่ะลองกระโดดไปก็ได้ฮะไม่มีอะไรจะเสี่ยงผมว่าไม่น่าตาย
Well, you certainly
ดูเหมือนว่าเธอจะรู้สึกมั่นใจกับเส้นด้ายของฉันแล้วนะ แม่งบังคับให้กระโดดจริงด้วย <laughs> เรารู้ฮะเรารู้ว่าคุณนักพากย์ไม่ปล่อยให้เราตายแน่นอน เฮ้ยย่า
Your torch, Abby.
คบเพลิงของเธอแอบ บี้
It's going out.
มันดับไปแล้วจริงด้วยเอ้ยแต่เราหมุนอันนี้ได้นะ เราน่าจะกลับไปได้ นี่ไงเรากลับไปได้ เอ้ย โอ้ยโอ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าโอ้โหยต้นไม้ตรงนั้นไหม้เลย กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว
Wasn't built in a day.
พูดทำไมเนี่ยขอคบไฟแบบเบิ่มๆมันจะได้อยู่กับเรานานๆ แล้วก็สับอันนี้ลงใช่ไหมสับอันนี้ลงปุ๊บมันก็จะไหลลงไปอย่างรวดเร็วโอเคจัดไป เฮ้ยย่า ไปเลยว้ายเฮ้ยเฮียโอ้ โอ้ยไม่ไม่ไม่ชิบหายแล้วชิบหายเอาเอาเอาโดนโดนโดนแอบบี้เห็นไหมว่าเธอต้องการ
Abby,
ฉัน มากแค่ไหน
see how much
โอ้ยแล้วไฟก็ดับอ๋อแต่ยังมีไฟข้างหน้าแต่ว่าเราเดินไปเก็บไม่ได้อ่าทำไงอ๋ออ๋ออ๋อไอ้ไฟตรงที่มันจุดเมื่อกี้ไงเราก็แค่ไปเขาเรียกไงไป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 จุดมันไปจุดมัน โอ้โหลามลาม
Careful.
ระวังนะ ได้เลย ลืมคิดอีกแล้ว เออ นี่เป็นคนที่เล่นไปตามสัญชาตญาณยังไงฮะ แล้วก็จุดอันนี้เมื่อไหร่จะจบบทที่สองเนี่ย ไปวิ่งยาวเฮ้ยมีขวานด้วย เก็บขวานไม่ได้ไหมเฮ้ยข้างหน้ามีที่จุดไฟ นี่บอนไฟ โอ้ยแมงมุม เฮ้ยแต่มันโดนฆ่าแล้ว
Hmm.
อืม สิ่งที่ เธอจัดการไม่ได้คนอื่นสามารถทำได้
What you couldn't manage, someone else could do.
โอ้แอบบี้ ทำไมเธอต้องเอา
Oh, Abby, what have you gotten yourself into?
ตัวเอง เข้าไปยุ่งยุ่งวุ่นวายด้วยล่ะ ไม่ได้อยากจะยุ่งเท่าไหร่ แต่คือแบบว่าปาก่อนเผื่อมันยังไม่ตาย <laughs> ตายจริงนะเอ้ยแต่ขาขาซ้ายมันยังขยับดุกดิกอยู่เลย เฮ้ยแต่ก็มีคนตายด้วยนะเนี่ย เหมือนมันยังไม่ตายเลยว่ะผมว่าวิ่งแล้ว ไม่หันละ ไม่หันกลับมามองแล้วอันนี้ เฮ้ยมันเป็นเย้ยสไลด์ลงไปแล้ว โอเค ปีนขึ้น เอ้ยมันมีคนนะน่ะ มันมีคนคอยดักทืบเราอยู่นะตรงนั้น แล้วเราก็รีบปีนเชือกไป เฮ้ยนี่นี่นี่ปีนปีนเย้ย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 ดึบดึบดึบขึ้นไปดึบดึบขึ้นไป เฮ้ยอย่าหันมาไม่มีใคร โอเค
Away.
ค่อยๆย่องไปแอบบี้เงียบเข้าไว้
Quiet. Whoever is able to slay a spider like that is possibly not the most
ใคร ก็ตามสามารถฆ่าแมงมุมนั้น ได้ คงไม่ใช่คน ใจดีเท่าไหร่ เอ้าเขาอาจจะเป็นนักผจญภัยก็ได้ไงมาเก็บเวลเก็บล่ามอนอะไรเงี้ย <laughs> เออไม่ใช่เหรอ เฮ้ย มันใส่หัวกวางด้วย ย่องยังไงหนู
That,
นั่นคือ
that's the ringmaster,
หัวหน้าโรงละครสัตว์ ทุกคนแต่งตัวแปลกประหลาดอยู่ในป่ามืดมิด
all decked out in a dark forest,
แล้วแอบกระซิบกับใครเรื่องอะไรกัน
whispering with who? About my, it's Tonda,
โอ้นี่มันทอนด้า
the merciless plunderer.
โจรที่ไร้ความปราณี เขาเป็นคนที่ฉีกแมงมุม
He's the one who tore the spider.
ออกเป็นชิ้นๆ
Gold shall be yours if you bring her back through my circus doors.
ทองคำน้ำหนักเท่าแอบ บี้จะเป็นของคุณ ถ้าคุณพาเธอกลับมาที่ คณะละครสัตว์ ได้
Since she's gone, my world has gone black.
ตั้งแต่ เธอจากไปโลกของฉันก็มืดมน บ้าจริงฉันต้องการ
Damn it,
เด็กน้อยกลับคืน
I want the little brat.
มา
The ringmaster pleaded, the ringmaster whined, but Tonda just laughed and sipped his wine.
เอ้า หัวหน้าโรงละครสัตว์ขอร้องและ คร่ำครวญ แต่ทอนด้าเพียงแค่ หัวเราะ และจิบไวน์ของเขา จำหมีตัวนั้นได้ไหม
Caught him in a day without further ado.
เราจับมันได้ ภายในวันเดียว อย่างไม่ยากเย็น แค่สาวน้อย ตัวตลกที่หายไป
A little lost juggler girl won't
แต่อ่ามันก็ไม่ลำบากแต่แม้แต่นิดเดียว เตรียมรางวัลของคุณไว้ให้พร้อมเลย เราจะนำแอบ
Bring your Abby back just as I men,
บี้ของคุณกลับมา เตรียมตัวให้พร้อมพวก เราจะอาบน้ำด้วยทองคำกันแล้ว
we're bathing in gold.
โอ้โห ขนาดนั้นเลย และคณะละครสัตว์นี่มันก็ไม่เลิกลากับเราเนี่ยทำไมเราเป็นตัวทำเงินขนาดนั้นเลยเพื่อนฮะ แต่เขาใช้คำว่าชีวิตเขาดูมืดมนลงหลังจากที่ไม่มีหนูแอบบี้นะฮะ เขาอาจจะรักหนูแอบบี้ก็ได้นะ ทหารรับจ้างและหัวขโมย
Hungry and determined as you is big enough for two,
รวมตัวกัน รอบๆ หัวหน้าของพวกเขา ตัวใหญ่ เท่าคนสองคนแข็งแรงเท่าคนห้า
strong enough for five.
คน
He'll do anything for a buck and more to survive.
เขาจะทำทุกอย่างเพื่อเงิน และทำทุกอย่างอีกมากมายเพื่อความอยู่รอด เออเลิกยุ่งกับกูได้แล้วไอ้โอเคไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นยังไงแล้วไม่เห็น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 อ้าอ้า โอ้ยทำไมมันหันมาเร็วจังวะเออมันไม่ควรจะหันมาเร็วขนาดนั้นวะตรงนี้ผมว่ามันก็ยังเห็นอยู่อ่ะมันมีแสงอะฮะ ผมว่าตรงเนี้ยอ่ะไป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 เฮ้ยทันทันแล้วทันทันนะทันมันเร็วนะฮะเนี่ยทำไปเล่นไปเฮ้ยไปแล้วไปแล้วย่อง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 โอ้ยตรงนี้ก็มีอีกหมู่เหล่าโอ้ยอย่านะคุยถือขวานไปด้วยมันคงไม่ทำร้ายเราหรอกนะเพราะว่าเราเป็นเด็กแถมต้องจับตัวไปแบบเป็นๆด้วยแต่ว่าคือแบบนะคุณจะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหมเย้ยเดี๋ยวมันต้องตัดไม้กระโดดข้ามไปไม่ได้เหรอแต่มันมีแดงๆอยู่ตรงเลื่อยอะฮะเออมันมีแดงๆอยู่ตรงเลื่อยมันหมายความว่าเราจะต้องตัดไม้เหรอโดดข้ามกระโดดข้ามได้ทำไมจะไม่ได้หรอโอ้โหแล้วแล้วแล้วตัดไม้ไปทำไมวะนั่นดิมันให้ตัดได้นะฮะบางทีเครื่องมือของพวกเขาอาจจะมีประโยชน์ก็ได้นะเนี่ยเขาใบ้แล้วอะ เฮ้ยเหมือนมันจะนานอยู่เนี่ยแต่เดี๋ยวก่อนนะผมอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องตัดไม้ไปวะ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ๋อมันมีคนอยู่ข้างล่างแล้วต้องกิ้งไม้ตกลงให้ให้ตกลงไปใส่หัวคนนี้เหรอก็ได้ก็ได้ก็ได้เซาซีจังหัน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 เร็วเร็วน้องเร็ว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  เร็วเร็ว เฮ้ยอย่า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 เพราะว่ามีคนนอนอยู่ข้างล่างอะเมื่อกี้มันมีคนนอนอยู่ข้างล่างข้างใต้อะถ้าเราโดดลงไปนี่คือเราโดนจวบจ้าบแน่นอนเราต้องตัดไม้ลงไปแล้วให้ไม้กิ้งไหลลงไปตรงนี้มันเป็นทางเขาเรียกไง มันน่าจะไหลลงไปเองได้แล้วล่ะใช่ไหมนี่นี่ไหลไปแล้ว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  ไหลไปแล้วโป้ง เออ <laughs> นั่นดูถ้าจะเจ็บนะเฮ้ยมึงทำงานยังไงเนี่ยมึงเอากูไม่ได้ทำไม่ได้ทำอยู่เฉยๆเฮ้ย อย่า อย่าไม่โล
Without some smarts up in your
หากไม่มีความฉลาดอยู่ในหัว
all the muscle in the world will only weigh you.
กล้ามเนื้อ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่สิ่งเดียวที่ทำให้ตัวเธออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ทันเอาต่อยกันแล้วเอาแล้วสลบคู่เลยทะเลาะกันเฉย <laughs> โอเคแม่งต่อยกันไปแล้ว ลงแล้วนะโอเค ย่องไปน้องย่องไปย่องไปย่องไป ออกมาได้แล้ว โอ้
Once you sneak past certain death,
เมื่อเธอ ผ่านความตายมาได้แล้ว
it's easy to believe that life lies ahead.
เป็นเรื่องง่ายที่จะเชื่อ ว่าชีวิตอยู่รอด
But Abby, you thought your luck had turned, but in fact, it's merely whimpering squirrel.
แต่แอบ บี้เธอคิดว่าโชคของเธอ เปลี่ยนไปแล้ว แต่แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงแค่เสียงคร่ำครวญอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ทัน และตอนนี้มีแต่ต้นไม้
Only thickets too thick for a girl.
น่ะหนาแน่น เกินไปสำหรับเด็กผู้หญิงคน หนึ่ง
So where is this oh so beautiful world?
โลกที่สวยงาม มันอยู่ที่ไหนกันล่ะ ถลายลงไปแน่เลยดูจากทรงละ อุ้ยไม่ถลายว่ะ
Danger's lurking in the swamp, Abby.
อันตรายได้ แฝงตัวอยู่ในหนองน้ำ อันตรายแฝงอยู่ในหนองน้ำอย่างนั้นเหรอ ฮะ หมายความว่าเยี่ยงใดกันฮะคุณนักพากย์โอ้ อันนี้อะไรฮะเรือเหรอ ถัง อุ้ย โอ้
Smell that, Abby?
เธอได้กลิ่นมันไหมบี้
That's
มันคือความตาย
the world's perfume.
กลิ่นหอมของโลกนี้ยังไงล่ะ จะบอกต้องห้อยศพไปถามจริง โอ้ยเย้ยโอ้โหไม่เกรงใจขอโทษครับขอโทษถ้าเธอต้องการ เห็น อะไรที่เธอต้องมอง
If you want to see it.
หามันก่อน
If you want to survive,
ถ้าเธอต้องการ มีชีวิตรอดเธอต้องตกอยู่ในอันตรายโอ้โหแล้วข้างหน้านั่นคืออะไรฮะเนี่ยนั่นมันกับดักไม่ใช่เหรอ
you can't be screaming.
ใช่ไหมถ้ากูไปเหยียบกูโดนห้อยแน่เลยคือต้องไปจับจริงๆเหรอมันมันบังคับอะกระโดดข้ามไปแม่ง น่ะมันกระโดดข้ามไปไม่ได้อะ
Do you want to end up strung up on a tree?
แอบบี้ เธออยากถูกมัดไว้กับต้นไม้งั้นเหรอกูไม่ได้อยากโดนมัด <laughs> มันไม่อ๋อหรือว่าเราต้องเอาไอ้ศพอันนั้นมาเพื่อเราต้องเอาเอ้ยนี่ไงนี่ไงกูว่าแล้วจริงด้วยเอาศพมาเป็นตัวล่อนี่เอง โอ้โหเอ้ยโอ้โหทำไมมันเหมือนเงยหน้าขึ้นมามองกูด้วยใจเย็นนะเพื่อน ได้ โอ้โหอย่ามาจ้องหน้ากันอย่างนั้นไม่เอาไม่ชอบโอเค โอ้โหเต็มเลยแล้วเมื่อไหร่จะจบบท <laughs> เล่นมานานเหมือนกันนะนี่ โอ้ไม่ นี่น่าจะกระโดดไปเกาะหินตรงนั้นได้ ย่าวายเอาไม่ได้ตั้งใจจะตกมันลื่นดีที่ฉันใช้เส้นด้ายช่วยเธอไว้ได้นะแอบบี้ขอบคุณครับ โอ้ย ที่ไหนครับเนี่ย
It's
เฮ้ยมาแล้ว
his gang.
นั่นมันทอนด้าแล้วพวกเขาวิ่ง
Run, Abby!
เออ
Run for your life!
วิ่ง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 อยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่เฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้โหเอ้ยโอ้โหเอ้ยวิ่งเร็วกันเหลือเกินเอ้ย เธอไม่ไม่ไม่อ่านแล้วไม่อ่านแล้วไม่อ่านแล้ว
You can't get away!
กูไม่ฟังมึงบ่นแล้วอุ้ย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 ไปแล้ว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 
Thunder roars.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยวิ่ง
Watch out!
ระวัง
Or have you grown so accustomed to leaving me?
หรือว่าเธอเคยชินกับการให้ฉันช่วยแล้ว ก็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 ช่วยช่วยช่วยก็ดีอยู่หรอกแต่คือแบบช่วยช่วยให้สุดทางเลยได้ไหม
Thunder grunts in rage.
โอ้โหกลิ้งตกโอ้ ยโอ้โห
Abby's nowhere to be found. He's not used to having his prey escape the hunting ground.
เขาไม่คุ้นเคยกับการ ที่เหยื่อของเขาหลบหนี ไป
A moment of grace can have an exorbitant price.
ช่วงเวลาแห่ง ความสุข อาจมีราคา สูงเกินไปอิสรภาพของแอบบี้ก็เหมือนกับการ
Abby's freedom
โยนลูกเต๋า
is like a roll of the
โอ้โห บทที่สามหมู่บ้านนะฮะ
Tonda's band of thieves has moved on.
กองโจรของทอนด้าได้จากไปแล้วดูเหมือนว่าพวกเขายังค้นหา
It seems they continue to look,
ต่อไปเพราะโลกนี้อยู่ภายใต้การปกครองพวก
for this world is their regime.
เขาเมื่อพวกเขาได้
They've tasted blood,
กินเลือดพวกเขาจะ
they'll discover your tracks.
พบร่องรอยของเหยื่อ น้อยครั้งที่เหยื่อจะรอดไปจาก
Rare is the victim that's managed.
พวกเขาได้ นักล่าอย่างแท้ทรูเกมนี้ก็อาจจะกลับมาเล่นเรื่อยๆนะน่าจะจบเหมือน Little Nightmare นั่นแหละนะแต่ว่าอาจจะผมไม่รู้ว่าเป็นเกมยาวหรือเปล่านะอันนี้ต้องมารอดูกันนะฮะก็เป็นกำลังใจช่วยน้องแอปแอบบี้ด้วยแล้วกันนะฮะอันนี้เกมนี้ผมว่าอ่านเนื้อเรื่องเยอะไปวะ <laughs> คือระหว่างเล่นก็ต้องอ่านไปด้วยอันนี้อาจจะยุ่งยากไปสักหน่อยนี่ต้องขออภัยนะอาจจะมีลิ้นพันพูดติดขัดแล้วก็อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะโอเคก็ขอจบไปก่อนแล้วกันนะเกมอ่า a jugglers tale ถ้าเกิดว่าใครชอบนะก็ฝากไลค์ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็กดติดตามนะครับถ้าอยากจะแบ่งปันก็กดแชร์นะครับมีอะไรอยากจะสอบถามหรือว่าอยากจะติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเลยนะครับหรือว่าอยากจะ request เกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างเช่นกันนะครับอ๋อแล้วก็ฝากเพจ Facebook ไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพจมีชื่อ ohhiyo นะครับพิมพ์ไปตามชื่อช่องก็ได้นะครับหรือว่าจะพิมพ์ไปว่าแฟนเพจ ohhiyo ก็ได้ก็เหมือนกันนะครับในนั้นก็จะแชร์เกี่ยวกับคลิปเกมนะครับที่ลงช่องของเรานะครับแล้วก็ลงเกี่ยวกับการ์ตูนมีมนะครับที่เป็นตัวละครมาสคอตจากช่องเรานะครับใครที่สนใจก็ฝากไปกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีฮะ